สวัสดีครับ วันนี้ทางลองรีวิวก็จะมารีวิวไดร์เป่าผมจาก Xiaomi นะครับ มาในนามของแบรนด์ Dreame อ่าแบรนด์ Dreame นี้ก็คือมันจะเป็นแบรนด์ลูกของเหมือนจะเป็นแบรนด์ลูกของ Xiaomi นะครับ ซึ่งเขาก็จะทำเป็นตัวเครื่องดูดฝุ่นที่จะคล้ายๆ dyson เนาะที่เราเคยหน้าแบบจะพอคุ้นหน้าคุ้นตากัน แล้วก็มีไดร์เป่าผมตัวนี้คือตัวใหม่ก็คือเป็นไดร์เป่าผมไร้ใบพัดนั่นเอง รูปทรงก็ค่อนข้างที่จะคล้าย dyson อยู่นะ มันอดคิดไม่ได้แหละ แต่เราจะมาดู unbox ภายนอกก่อนเนาะ ก่อน unbox ก็เนี่ยจริงๆกล่องนอกเขาจะเป็นกล่องตัวนี้มานะครับ เป็นกล่องกระดาษธรรมดาไม่มีอะไรเลย สกรีนสีทองเป็นตัวนูนมาแค่นั้นเองครับ แล้วก็ตัวกล่องเนี่ยเมื่อแกะกล่องกระดาษออกมาเนี่ยก็จะเจอกับกล่องตัวนี้เลย มาเป็น box set อย่างนี้เลยนะครับ เป็นเหมือนกล่องหนังนะครับ วัสดุก็ข้างตัดเย็บมาเนียนนะฮะ และเย็บเย็บเย็บเนียนพอสมควรเลยครับเนี่ย มันก็มีปั๊มลึกลงไปคำว่า Dreame นั่นเอง เมื่อ unbox เปิดกล่องออกมา ภายในตรงนี้มันจะเป็นเหมือนพลาสติกแข็งๆนะครับ อันนี้ไม่ต้องสนใจอะไรมันมาก เราก็จะเจอกับตัวตัวไดร์เป่าผมตัวเนี้ย วางนอนอยู่เลย ซึ่งไดร์เป่าผมตัวเนี้ยอ่ามันออกแบบมาไร้ใบพัดก็จริง แต่ดีไซน์หลายๆอย่างเนี่ย มันก็ไม่ได้เหมือน dyson แต่ที่เดียวเนาะ จะเรียกว่าก๊อปเลยจะไม่ได้ ให้เรียกว่าได้รับแรงบันดาลใจดีกว่า อ่า ตัววัสดุภายในนะครับของกล่องนะครับ เขาก็บุด้วยกำมะหยี่มาทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างที่จะใส่ใจกับผลิตภัณฑ์เพื่อไม่ให้ตัวชิ้นงานเนี่ยมันมีรอย ตัวนี้นะครับ จริงๆผมแกะใช้ไปแล้ว สองถึงสาม วัน วันหนึ่งผมอาบน้ำสองรอบสระผมสองรอบ ก็ใช้โดยเฉลี่ยประมาณ ห้าถึงหก ครั้งแล้ว ผลลัพธ์ค่อนข้างที่จะต่างกับไดร์ตัวเก่านะ ไดร์ตัวเก่าผมใช้เป็นไดร์เป่าผมสไตล์ไงครับประมาณ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ ตัวนี้ก็ซื้อมาประมาณเกือบๆ สองพัน นะ เมื่อประมาณปีที่แล้วนะ แต่อาการตัวนี้มันมีปัญหาตรงที่ว่า เหมือนบางทีผมเป่าเนี่ยผมเป็นคนผมร่วงด้วย เส้นผมมันเหมือนเข้าไปตามรูนี้ง่ายเกินไปแล้ว เหมือนมันไปไหม้ภายในจนมันเวลาเราเปิดครั้งแรกมันมีกลิ่นไม่ไหม้ออก จนทุกวันนี้ก็ไม่รู้ว่าวัสดุภายในมันมีปัญหาหรือเปล่า คือเวลาทุกครั้งที่เปิดใหม่เนี่ยถ้าเราปิดไปเนี่ย แล้วเราเปิดใหม่เนี่ย มันจะมีกลิ่นไหม้ออกมาอยู่ประมาณ ห้าถึงสิบ วิแรก ต้องเปิดทิ้งไว้สักพักหนึ่งกลิ่นไหม้ถึงจะหายไป กลิ่นไหม้เนี้ยแรงค่อนข้างที่ว่าได้กลิ่นชัดเจนแม้คนที่นั่งห่างออกไปหน่อยก็ยังได้กลิ่นนะฮะ อันนี้ก็เลยกะว่าจะปลดประจำการและมาใช้เป็นตัวนี้แทน ตัวนี้ผมได้มาจากร้านอ่า Hornet Gadget นะครับใน Shopee ซื้อมาในประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย กว่าบาท ตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้สปอนเซอร์จากทางร้านแล้วนะครับ ตัวแรกที่ในวิดีโอเนี่ยที่เป็น soundbar เนี่ยที่รีวิวเนี่ย ตัวนั้นก็ให้สปอนเซอร์มา แต่ตัวนี้ด้วยความว่าอยากได้เองก็เลยเสียเงินกดกิเลสตัวเองนั่นเอง อ่า เอาตัว อ่า ตัวเครื่องออกมานะครับ ก็สายก็จะยาวประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตร นี้ผมไม่ได้พันไปนะ เพราะว่าผมแกะใช้ไปแล้ว เรามาดูอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ก่อนนะครับ อุปกรณ์ที่แถมมาให้จริงๆไม่มีอะไรเลยครับ มันจะมีแค่ซองกันความชื้น หัวแปรงสองแบบ แล้วก็คู่มือภาษาจีน ซึ่งคู่มือเนี่ยคิดว่าคงไม่ได้ใช้หรอก เพราะว่ามันมันจีนทั้งเล่มจริงๆฮะเนี่ย ถ้าแกะให้ดูเนี่ย มันจีนหมดเลย มันจีนจ๋าหมดเลย ทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยฮะ มันเป็นจีนหมด ก็คิดว่าคงไม่ได้ใช้ แต่มีรูปประกอบเล็กๆน้อยๆ รูปประกอบก็เหมือนสอนวิธีการทำความสะอาดของตัวไดร์มากกว่า อ่า เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวไดร์ก่อนเลย เดี๋ยวเอาหัวออกมานะครับ เดี๋ยวจะสอนให้ว่าไอหัวสองแบบเนี้ย มันต่างกันยังไงและใช้งานยังไง การออกแบบอย่างที่บอก มันอดคิดถึง dyson ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะมันไร้ใบพัด แต่ของ dyson น่ะตรงกลางนะครับ ตรงเนี้ยมันจะทะลุลงไปได้ แต่ของ Mi เนี่ยมันไม่ทะลุนะครับ แต่ระบบการทำงานหรือวิธีการทำงานเนี่ยมันคล้ายๆกัน ก็คือใช้เป็นมอเตอร์แนวตั้งตรงนี้นะครับ เป็นมอเตอร์แนวตั้ง ผลักดูดลมจากตรงตูดเครื่องตรงนี้ พุ่งขึ้นไป และให้ลมออกตามช่องเล็กๆตรงนี้ ลมมาจอบเหมือนเป็นแบบเหมือนลมเจ็ตเลยฮะ แรงมาก แรงกว่าไดร์ทั่วๆไปที่ผมให้ดูตอนแรกอีก แรงมาก อ่า แล้วก็ตัวตัวเนี้ยกินไฟอยู่ที่อ่า หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ น้ำหนักเขาจะอยู่ที่ หกร้อยห้า กรัม หรือประมาณ หก ขีดนั่นเอง การเชื่อมต่อหัวแปรงตรงนี้นะครับ ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบแม่เหล็กนะครับ แค่วางไปมันก็จะดูดติด แต่มันก็จะต้องผลักนิดนึง อ่า มันไม่ได้แบบล็อกร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ต้องผลักเข้าไปนิดนึง แต่มันหมุนได้ สามร้อยหกสิบ ไม่มีสะดุดของตัวแม่เหล็ก เพราะว่าแม่เหล็กภายในตรงเนี้ยเขาฝังไว้รอบเลยฮะเนี่ย ตรงตรงวงเนี้ย เนี่ยเขาฝังไว้รอบเลยนะ แล้วก็การ การทำความสะอาดเนี่ยก็คือตัวกรองตรงตูดเนี่ยก็เป็นแม่เหล็กนะครับ ดึงออก ตรงๆเลย ตรงเนี้ยมันจะเป็นแผงแม่เหล็กอยู่เห็นไหมฮะ มันจะดูดกับตัวเบ้าอยู่ข้างใน ตัวเนี้ยจะไม่มีทางถอดออกไปไหนได้ มันก็ใช้แค่แปรงหรือผ้าสะอาดๆเช็ดตรงเนี้ยเหมือนกันครับ คือรูมันจะถี่มากนะครับ ถ้าดูดีๆเนี่ย แม้แต่เส้นผมคนเราเนี่ยยากมากที่จะหลุดเข้าไปได้ ซึ่งข้อดีมันจะทำให้เส้นผมไม่เข้าไปพันกันในมอเตอร์ แล้วไม่เกิดการไหม้นั่นเอง และในตัวเครื่องตัวนี้ที่เขาบอกว่า มันมี ชิปประมวลผลภายใน ชิปประมวลผลภายในเนี่ยมีหน้าที่ควบคุมอุณหภูมิให้คงที่ฮะ ไม่ได้ร้อนโอเวอร์จนที่เราตั้งไว้ แล้วก็มาพร้อมประจุไอออนลบที่ทำให้ผมมันนุ่มขึ้น แล้วก็เวลา อ่า dry เนี่ย หรือว่าเวลาเป่าให้มันแห้งเนี่ย จะไม่เกิดให้ผมพันกันหรือผมชี้ฟู อันนี้เดี๋ยวจะมาบอกว่าจริงหรือไม่จริง อ่า เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดเครื่องและสอนใช้งานไปพร้อมๆกันนะครับ เปิดเครื่องนะครับ ปุ่มแรกนะครับ ปุ่มบนกับปุ่มล่างแยกกันนะครับ R ปุ่มบนเป็นปุ่มผลัก ปุ่มล่างเป็นปุ่มกด บนเนี้ยมันจะมีขีด R ไปเป็นตัว O นะครับ ตัวขีดหนึ่งขีด แล้วก็สองขีด อันนี้คือแรงลม ก็คือจะมีแค่เบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง ส่วนอุณหภูมิเนี่ยจะมีสามอุณหภูมิเลย ก็คือจะมีเป็นลมธรรมชาติ ลมอุ่น แล้วก็ลมร้อน ลมธรรมชาติเนี่ยจะเป็นไฟสีขาวนะครับ ลมอุ่นจะเป็นไฟสีส้ม ลมร้อนจะเป็นไฟสีแดง อ่ะเดี๋ยวลองเปิดดูก่อน อุณหภูมิเนี่ยจะกดได้ต่อเมื่อเราเปิดแรงลมแล้วเท่านั้นนะครับ เปิดเบอร์หนึ่งก่อนนะครับ ต่อไปจะเปิดเบอร์สองให้ดูนะครับ คือคือเบอร์สองมันแรงมากครับ มันแรงกว่าเบอร์หนึ่งเกินเท่าตัวไปอีกฮะ เพราะว่าการทำงานของมอเตอร์แนวตั้งเขาเนี่ยเขาภูมิใจนำเสนอมาก เขาบอกว่ามันทำงานได้สูงสุดในเบอร์สองเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็กระแสลมที่เป็นพุ่งออกมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบ เมตรต่อวินาที ซึ่งมันแรงจริงฮะโหสำหรับผมอะหัวกระพือ ส่วนตัวใช้แค่เบอร์หนึ่งก็รู้สึกว่ามันแรงเท่ากับเบอร์สองตัวเก่าไปแล้ว อ่ะ แล้วก็ วิธีการปรับอุณหภูมินะครับ เมื่อเราเปิดเครื่องแล้ว อันนี้ครับจะเป็นลมธรรมชาติ คือมันจะเป็นวงแหวนไฟสีขาว ถ้าเรากดอีกทีนึง มันจะออกส้มๆ อันนี้เริ่มอุ่นนะฮะเนี่ยฮะ เริ่มอุ่น แล้วก็กดอีกทีนึง เป็นแดงแล้วฮะ เริ่มเป็นแดง อันเนี้ยจะร้อนมาก แล้วพอกดอีกทีนึง มันจะกลับมาเป็นขาว ซึ่งเป็นลมธรรมชาติ ซึ่งลมธรรมชาติเนี่ย มัน มันไม่ใช่ลมที่แบบธรรมดา มันจะแบบ มันเหมือนมีความเย็นออกมาอยู่หน่อยนึงนะ มันจะเย็นๆกว่าไดร์เป่าผมปกติที่เราปิดความร้อนอ่ะ มันจะเย็นกว่านิดนึง ซึ่งตัวนี้เขาบอกว่า อย่างที่บอกว่ามันมีชิปควบคุมความร้อน ซึ่งอันนี้จริงฮะ มัน มันเหมือนความร้อนมันคงที่ แล้วว่าเราเป่าผมหรือว่าเราเป่าจากด้านหลังผมเนี่ย เหมือนตัวความร้อนมันจะไม่ผ่าไปที่คอ บวกกับว่าการรีดรูลมเขาตรงนี้มันเล็กนะครับ เวลาลมมันพุ่งออกมาเนี่ย ลมมันจะพุ่งค่อนข้างที่จะบีบตัวแคบเข้ามาอย่างนี้ มันจะพุ่งเป็นเจ็ตนะฮะ มันไม่กระจายออกเป็นวงกว้าง ซึ่งข้อดีตรงนี้มันทำให้เวลาเราเป่าเนี่ย เราเจาะจงพื้นที่ของบริเวณศีรษะเราได้ดีกว่า แต่ข้อเสียก็ตามมาตรงที่ว่ามันรู้สึกจี้เกินไป แม้จะเป็นลมเบอร์หนึ่ง มันแรงเกินไป มันแรงจนที่ว่าเราเหมือนเรากะลมไม่ได้ หรือว่าเรายังไม่เคยชินไม่รู้นะ แต่มันรู้สึกว่าผมมันสเปะสปะเกินไปเวลาเราเป่า แต่เวลาเราเป่าเสร็จแล้วเนี่ย ผมเนี่ยอาการชี้ฟูเนี่ยมันจะน้อยกว่า แต่เรื่องการพันกันเนี่ยของผมยังรู้สึกว่ามันยังมีอยู่ ด้วยส่วนตัวแล้วผู้ชายของผม ผมไว้ผมค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงนะ มันก็จะมีพันกันตรงปลายเป็นสังกะตังกันนิดหน่อยเหมือนก็เหมือนไดไดเดิมแหละครับ แต่แค่การชี้ฟูเนี่ยมันลดลงลดลง แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ ลดลงเฉยๆ ซึ่งตัวเครื่องนี้ก็อย่างที่บอกครับอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย กว่าบาท อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์เลย ก็คือซื้อเองอยากได้เองล้วนๆฮะ กิเลสล้วนๆ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ เดี๋ยวจะสอนวิธีการใช้นะครับ มันจะมีสองตัวเนาะ ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ ก็จะมีเป็นตัวหน้าแคบกับหน้ากว้างนะครับ หน้ากว้างเนี่ย เอาไว้สำหรับเจาะจงเส้นผมที่ในกรณีที่ผมยังเปียกหรือผมหมาดๆเราต้องการให้มันแห้งไวๆ หรือเจาะจงพื้นที่ให้มันแคบลงเนี่ย ใช้เป็นตัวนี้นะครับ มันจะเป่าได้จำกัดวงพื้นที่มากกว่า แล้วส่วนตัวเนี้ย อ่ามันจะเอาไว้ในเรื่องของ รีดตรงหรือไดตรงนั่นเอง อันนี้ผมทำผมใช้ไม่เป็นนะ เพราะว่าผู้ชายผมผมก็แค่ผมลากไซมันไม่ได้ต้องใช้อะไรขนาดนี้ ส่วนตัวนะ ผม ไม่ชอบใส่ไอ้สองตัวนี้ จะเป่าตรงๆกับตัวนี้เลย ซึ่งลมมันจะแรงกว่าใส่หัวนะ พูดแบบตรงลมจะแรงกว่าเยอะ แล้วก็ ตัวเนี้ยมาจะมี ข้อเสียอยู่ บางจุดก็คือตัว body เขานะครับ มันไม่ใช่อลูมิเนียม มัน เป็นพลาสติก เอ บี เอส ทั้งหมดเนี่ยฮะ แต่แข็งแรงนะ ไม่ใช่กองแกงเลยนะครับ แข็งแรงโคตรๆ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยเขาทำมาเนี่ย เวลาถือตรงๆเนี้ย มัน balance นะครับ มันไม่เอียงเอ็นไปทางใดทางหนึ่ง แม้เราจะใส่หัวเนี่ย มันทำให้เวลาเราสะบัดข้อมือเงี้ยง่าย แล้วก็เวลาเป่าไดร์นะครับ อย่าจับตรงนี้นะครับ ถ้าเราจับตรงเนี้ยเหมือนเราปิดทางลมครับ ลมที่ออกมาเนี่ยมันจะเบามาก เบาจนแบบเบาอะเบาเหมือนแล้วตรงเนี้ยมันจะเหมือนดูดดูดเรานิดนึง ดูดดูดดูดนี่คือไม่ใช่ไฟดูดนะครับ เหมือนเหมือนลมมันดูดมือเฉยๆ ซึ่งเวลาจับเนี่ยต้องจับขึ้นมานิดนึง แต่ feeling อะอย่างที่บอกมันอดคิดเหมือน dyson ไม่ได้ แต่จะยอมรับว่าราคามันถูกกว่า สาม เท่า แล้วก็เรื่องความแรงของลมเนี่ย มันแทบไม่ต่างกับ dyson เลย ในเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนะ แต่เรื่องลูกเล่นฟังก์ชันอะไรเนี่ย ผมจำไม่ได้แล้วว่า dyson เป็นยังไง เพราะว่าเคยเล่น dyson ของญาติญาติกัน เดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ถ้าญาติเขาลงมากรุงเทพเขาพก dyson มาแน่นอน จะจับมารีวิวเปรียบเทียบคู่กับตัวนี้ให้ดูว่า มันต่างกันยังไง แต่ไอเรื่องราคาเนี่ยต่างกันสาม สามเท่าตัวแน่ๆฮะ ยังไงคลิปนี้อาจจะรีวิวไม่ได้ครบถ้วนเนาะ แต่ถ้า รอตัว dyson มาเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวจับรีวิวเปรียบเทียบคู่กันให้แบบหมัดต่อหมัดเลย ยังไงคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ